เอา3นาทีกับปอเบสคาร์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถคู่หนึ่งนะ ก็คือเป็น Camry ปี 2012 ทั้งคู่นะครับ คันหนึ่งนะฮะเป็น Estimo นะ 2.0G Limited นะครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นสีดำนะ มาดูคันสีขาวกันก่อนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกเรียบร้อยเก็บสีให้รอบคัน มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อขอบ 20 นาย่าแท้นะฮะ แล้วก็มียางให้นะครับ ดอกยังเยอะๆอยู่เลยนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังเย็บให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มีแอร์หน้าแอร์หลังให้นะฮะ คันนี้วิ่งมา 130,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ แล้วก็ เครื่องเกียร์อยู่ในสภาพที่ดีมากนะฮะ แล้วก็ยางแท่นเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ด้านหลังเนี่ยฮะเบาะใหม่แผงประตูใหม่หมด มีม่านให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้าง แอร์หลังนะฮะ แล้วก็มี ม่านหลังให้ด้วยนะฮะ ใช้งานได้ปกติอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ รถ อะไรที่มันมีมาจากโรงงานแล้วใช้ได้นี่เราใช้ได้หมดนะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ย หารถไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซื้อไปติดแก๊สนะ วิ่งประหยัดประหยัดนะ ได้รถใหญ่นะฮะ แล้วก็สมรรถนะดีช่วงล่างดีนะฮะ เพราะว่า Camry มันก็คือ Camry ครับ ด้านท้ายก็จะเป็นเดิมๆนี่ฮะ เป็น Estimo นะ เดิมๆนะฮะ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ด้านหลังก็ยังกว้างคงคอนเซปต์ของ Camry อยู่นะครับ สวยนะคันนี้ล้อ20 ส่วนคันดำนี่นะครับ ก็จะเป็น 2.0G ธรรมดานะ ให้ล้อขอบ 17 ไปเป็นเลนโซ่แท้นะครับ อันนี้รถ2คันนี้เราจะไม่ได้จัดทรงโหลดอะไรทั้งนั้นนะครับ เผื่อว่าผู้ใหญ่ได้ไปใช้แล้วอยากจะนุ่มๆนะ ภายในเบาะหนังครีมนะครับ เก็บให้ใหม่หมดนะฮะ ภายในจะคล้ายๆคัน Estimo เลยนะครับ แต่ภายในก็จะเป็นสีครีมเฉยๆนะครับ มีม่านหลังให้เหมือนกันนะฮะ ม่านข้างได้เหมือนกันนะฮะ อ้าว กดไม่ไปครับ กดไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูซิมันเสียหรือว่ามันยังไงนะครับ
21 องศาเซลเซียสเนี่ย
เพราะว่ามันก็จะมีชุด
แต่เช่นเดียวกันกับพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ที่คน
กลไกของมันนะครับ ด้านหลังถ้าเสียก็ซ่อมได้นะฮะ วิ่งมา 170,000นะครับ คันนี้ Camry 2.0G นะครับ ภายในสะอาดมากครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังเนี่ยฮะ เหมือนกันนะครับ ม่านข้างนะฮะ
AI นะคะ
อ่ะคันนี้มาดูซิมันเสียจริงไหม
เขาบอกว่ามีการแสดงความเกลียดชังเพิ่มขึ้น
เสียหรือเปล่านะครับไม่เสียนะ
ทั้งหมดเนี่ยพอดูไปดูมาปุ๊บมันไปผนวกกับ
ผมกดดูซิ
เรื่องของความสะดวกสบายของสภาพอากาศก็คืออากาศบางทีมันร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไป
ทำงานปกตินะครับ
ไม่เหมาะกับสภาพจิตใจของคนนั่นเอง
อาจจะแค่ตกร่องนิดหน่อยนะฮะก็
และน่าจะเห็นเลยนะคะว่า
กลับมาทำงานได้นะฮะ มันไม่ได้เสียนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยครับ ขอบ 17 2.0G นะครับ ทะเบียนเลข 3 ตัวนะ เลขมงคลด้วยนะ ด้านหลังมีถาดท้าย Camry ตรงรุ่นนะครับ มีไว้ให้เผื่อใครวางของอะไรพวกนี้จะได้สะอาดไม่เลอะพรมนะฮะ Camry 2 คันนี้นะครับ เป็น 2.0 ทั้งคู่ Estimo คันหนึ่งเดิมๆคันหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ